จากหอยทากนะคะมาดูเรื่องช้างกันบ้างค่ะตอนนี้ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นกับช้างในบ้านเราเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของว่าเวลาช้างป่วยเนี่ยจะหาหมอช้างเนี่ยช่างยากลำบากเหลือเกินนะคะซึ่งล่าสุดมีรายงานนะคะถึงปัญหาจำนวนหมอกับสัตว์ที่ไม่สมดุลกันซึ่งกำลังเกิดขึ้นทั่วประเทศค่ะ จากการสำรวจปี 2565 เนี่ยช้างเลี้ยงหรือช้างบ้านมีอยู่ประมาณ 3,800 เชือก ในจำนวนนี้เนี่ยค่ะ 3,200 เชือกอยู่ในความดูแลของชาวบ้านควานช้างและปางช้าง กลุ่มนี้อยู่ภายใต้กฎหมายป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์ปี 57 และพรบโรคระบาดสัตว์ปี 58 ที่กรมปศุสัตว์กำกับดูแล หน่วยงานในสังกัดเนี่ยก็คือสถาบันสุขภาพช้างแห่งชาติอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เป็นหน่วยงานหลัก แต่ปัญหาคือปางช้างที่กระจายอยู่ทั่วประเทศเนี่ยมีสัตวแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านช้างหรือหมอช้างมีไม่พอค่ะอย่างที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยไม่มีประจำการอยู่ที่ปศุสัตว์จังหวัดเลย ทางนายสัตวแพทย์เผด็จสิริดำรงผอ.โรงพยาบาลสัตว์เนินพลับหวานเป็นหมอที่รักษาทั้งช้างเลี้ยงและช่วยหน่วยงานรัฐออกรักษาช้างป่าบอกว่าชลบุรีเนี่ยมีปางช้างประมาณสัก18ปางช้างเลี้ยงมากกว่า500ตัวเวลามีปัญหาช้างป่วยและร้องขอความช่วยเหลือเนี่ยปศุสัตว์ จะขอความช่วยเหลือมาที่หมอช้างเอกชนซึ่งมีอยู่ไม่ถึง5คนค่ะ
เวลาเขาได้รับการร้องมาว่ามีช้างตรงนู้นตกมันนั่นไล่อาละวาดอยู่ บริษัทไม่ ผมว่าบริษัทแทบจะออกไม่ได้เลยเพราะไม่มีเครื่องมือจะออกยังไงอะและอย่างไม่ใช่ว่ามีต่อให้มีเครื่องมือก็ skill คนอะ คือ มันไม่ใช่เรื่องสนุกที่ออกไปไล่ยิงช้างที่กำลังตกมันกำลังไล่กระทืบคนเนี่ย คนที่เป็นจะต้องเก่งพอที่จะเอาตัวรอดได้หนึ่งแหละแล้วก็ หยุดช้างให้ได้ด้วยอย่างที่สองมันไม่ใช่เรื่องเล่นเพราะว่าพลาดคือ ตาย
ปัญหาส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากค่าตอบแทนวิชาชีพสัตวแพทย์สัตว์ป่ากับความเสี่ยงที่ไม่สอดคล้องกันอย่างเช่นบางอาการเนี่ยจะไปให้ยาซึมเขาก็ไม่ได้เสี่ยงจะถูกโจมตีดังนั้นต้องใช้ทักษะและประสบการณ์สูงนักศึกษาสัตวแพทย์ที่จบมาปีหนึ่งกว่าพันคนเนี่ยก็ผันตัวไปเป็นสัตวแพทย์สัตว์ป่าไม่ถึง10คนต่อรุ่นด้วยซ้ำเพราะหลายคนถอดใจจนตอนนี้บางสวนสัตว์เนี่ยไม่มีสัตวแพทย์สัตว์ป่าประจำการค่ะ
สวนสัตว์บางแห่ง สัตวแพทย์ลาออกไปแล้ว ไม่มีสัตวแพทย์มาสมัคร นะครับ บางสวนสัตว์มีสัตวแพทย์เหลืออยู่คนเดียว ก็เราก็ต้องใช้วิธีการเกลี่ย เราไปช่วยกันบ้างเป็นครั้งเป็นคราวนะครับซึ่งกับตรงนี้เนี่ย <coughs> ทางผู้บริหารเองก็ได้มองดูนะครับว่าจะแก้ปัญหา กับภาวะขาดแคลนตรงนี้ยังไงจะทำในสิ่งที่ กระตุ้นหรือว่า ชักจูง
คือเราเปิด
ได้แค่ไหน
แล้วก็ไม่มีคนมา
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
เกิดปัญหานี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะสัตวแพทย์สัตว์ป่ามีไม่พอเนี่ยทางออกคือยังไงผู้ช่วยผอ.สถาบันอนุรักษ์และวิจัยสัตว์บอกค่ะว่าก็ต้องไปเพิ่มค่าตอบแทนเป็นแรงจูงใจที่คุ้มค่ากับงานเสี่ยงชีวิตและเส้นทางเติบโตทางอาชีพเพราะที่ผ่านมาเนี่ยสัตวแพทย์จบใหม่ไม่กล้าเสี่ยงทำงานที่มีโอกาสการเติบโตน้อยกว่าคลินิกสัตว์เลี้ยงค่ะ